แบบ วันนี้พอรู้ก็เลยแบบรีบไปหาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบซื้อของไปฝากด้วย แบบพอมารู้ทุกคนหนูก็แบบแอบใจหายเหมือนกันเพราะว่า แบบ <laughs> แบบว่า เราอยู่กันแบบ18คนมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันจะเหลือแค่17แล้วอะทุกคน หนูแบบตอนแรกอะก็คุยกันแบบเพิ่งคุยกันไปเสร็จเลยว่าแบบว่า รุ่น3ไม่น่ามีใครแก๊สหรอก แบบ น่าจะอยู่ครบสัญญาทุกคนเพราะว่ารุ่น3รักกันมากทุกคนจะบอกว่ารุ่น3มารักกันมากๆแต่ว่าแบบ ก็ขอให้พิมโชคดีกับเส้นทางที่เลือกแล้วก็ขอให้พี่พิม ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วก็มีคนรักคนเอ็นดูแบบนี้ตลอดไปเลย ไม่คิดว่าจะฟัง First Rabbit แล้วร้องไห้ ทุกคน จริงๆอะเดิมทีอะ First Rabbit อะมันเศร้าอยู่แล้ว <laughs> แบบไม่ใช่เศร้าหมายถึงว่ามันซึ้งอะใช่ซึ้ง ตอนที่ฟังแบบ MV ออกครั้งแรกนั่งฟังก็แบบ ร้องไห้เหมือนกันเพราะมันซึ้งมาก ให้กำลังใจได้ดีมากๆแล้วก็แบบพอมี กระต่ายหนึ่งตัวได้ก้าวออกไป <laughs> มันก็แบบพอกลับมาฟังมันก็รู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ย จะร้องไห้